สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดหน่อไม้ใส่ไข่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ และวันนี้จะมาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายสุดๆเลย ใครที่ไม่เคยลองทำหัดทำกับข้าวหรือว่าแม่บ้านมือใหม่ ให้ลองมาทำเป็นเมนูนี้ก่อนได้เลยค่ะ ผัดง่ายได้กินเร็วแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็วันนี้จะใช้ไข่ไก่อยู่ที่สามฟองค่ะ แล้วก็ใช้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ วันนี้ใช้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะ นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปต้มหนึ่งรอบนะคะ ต้มกับเกลือค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือวุ้นเส้น วุ้นเส้นก็จะมีเป็นวุ้นเส้นแห้งที่จะต้องนำไปแช่น้ำกับสองใช้เป็นวุ้นเส้นสดที่ไม่ต้องแช่น้ำ วันนี้แอดมินใช้เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ ซื้อมาหนึ่งถุงน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยกรัมค่ะ ต่อไปค่ะก็คือไข่ไข่ไก่เนี่ยแอดมินก็ตอกใส่ถ้วยแล้ว พอตอกใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแอดมินก็จะตีไข่รอไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นกระเทียม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่สี่กลีบ แล้วก็นำไปตำนะคะ ถ้าใครสะดวกเป็นกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ส่วนเปลือกจะปอกหรือไม่ปอกก็ได้ ต่อไปก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้ใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปเจียวเลย ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียม ให้กระเทียมมีสีเหลืองๆสวยๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ไข่ไก่ที่เราใช้อยู่สามฟอง ตีเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ พอใส่ไข่ลงไปก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยจนทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ไข่สุกค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป พอใส่วุ้นเส้นเนี่ยจะปรุงรสชาติเลยค่ะ แอดมินใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นซอสหอยลงไป อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ กะเอา ต่อไปก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไป เติมน้ำปลาไปอีกเล็กน้อยเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยจะต้องเช็คดูเส้นด้วยนะคะ วุ้นเส้นของเราต้องจะต้องสุกนะ ผัดไปก็ทุกอย่างเข้ากัน วุ้นเส้นต้องสุกด้วยนะคะ ผัดมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ดูวุ้นเส้นก็สุกแล้วนะคะ แล้วทุกอย่างก็เข้ากันได้อย่างลงตัวแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กับเมนูหน่อไม้ผัดไข่วุ้นเส้นค่ะ และเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ